อะมาถึงเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของ ฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันกำลังสอง โอเคไหมฟังก์ชันกำลังสองจริงๆมันคือฟังก์ชันที่เป็นสมการกำลังสองนั่นเองหรือพูดง่ายก็คือมันคือพาราอะไรพาราโบลา โอเคไหมพาราโบลานั่นเองครับทีนี้ดูนะนักเรียนพาราโบลาที่เป็นฟังก์ชันนะครับปกติแล้วสูตรของพาราโบลามีรูปแบบของ y เท่ากับ x กำลังสองบวกโทษครับ ax กำลังสองเนาะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โอเคไหมหน้าตาของพาราโบลานะครับจะมีของในเรื่องของพาราโบลาหงายพาราโบลาคว่ำพาราโบลาตะแคงซ้ายตะแคงขวาโอเคไหมแต่เรื่องนี้เราเรียนเรื่องอะไรเราเรียนในเรื่องของฟังก์ชันโอเคไหมดังนั้นครับเราสนใจเฉพาะทางหงายกับคว่ำเท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้ครับมันเป็นยังไงมันไม่ใช่ฟังก์ชันเนาะเห็นไหมเราเช็คแล้วลากเส้นตรงขนานแกน y ปุ๊บตัดกราฟเป็นไงผ่านกราฟ2ครั้งมันไม่เป็นฟังก์ชันนะครับเห็นไหมลากปุ๊บผ่านครั้งเดียวเป็นฟังก์ชันนะครับดังนั้นนะครับพอเราเรียนในรูปแบบของฟังก์ชันจะได้ว่า f(x) นะครับเท่ากับอะไรสมการเดิมนะครับก็คือ ax กำลังสองบวกอะไรครับบวก bx แล้วก็บวก4นั่นเองครับทีนี้นะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันมีเงื่อนไขหนึ่งคือว่าไอ้ตัวนี้ครับคือ a นะครับต้องไม่เป็นศูนย์ถ้าไม่ถึง a เป็นศูนย์ได้ครับนักเรียนดูนะถ้า a เป็นศูนย์นะครับเราจะได้ว่าอะไร ได้ f x เท่ากับอะไร0 x กำลังสองบวก bx และบวก4สุดท้ายเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับตัวนี้คูณกันได้0ก็กลายเป็น bx บวก4มันจะกลายเป็นสมการอะไรครับสมการเส้นตรงแทนนั่นเองโอเคไหมได้นะครับทีนี้มาดูครับนักเรียนลักษณะของพาราโบลาก่อน เป็นยังไงหน้าตาของพาราโบลานะครับตัวนี้ครับ อืม อ่ะดูเนาะหน้าตาของพาราโบลาครับจะเป็นประมาณนี้ มาดูตัวแรกก่อนครับพาราโบลานี้นะครับคืออ๋อแกน x แกน y อย่าลืมนะครับอันนี้จะเป็นแกนอะไรแกน y จะกลายเป็นแกน x เนาะครับมันอยู่ในเรื่องของหัวพิกัดฉากนักเรียนดูนะครับส่วนประกอบของมันเนาะมีอะไรบ้างจุดนี้นะครับจุดนี้ทั้งสองจุดนะครับเราจะเรียกว่าจุดยอดโอเคปะจุดยอดของพาราโบลาหรืออีกชื่อนะครับจะเรียกว่าจุดวกกลับก็ได้ครับ โอเคไหมจุดวกกลับทีนี้ครับจุดยอดกับจุดวกกลับเนี่ยเป็นชื่อเรียกของทั้งสองจุดยอดของทั้งสองพาราโบลาใช่ไหมแต่ครับในพาราโบลาหงายครับจะมีชื่อเรียกของมันโดยเฉพาะอีกตัวหนึ่งครับก็คืออะไรจุดอะไรครับ จุดอะไร จุดต่ำสุดนั่นเองโอเคไหมเพราะมันไงต่ำที่สุดก็คือจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดเวลาถามว่าจุดต่ำสุดต่อไปนะครับถ้าตอบเป็นจุดค่า HK นะครับก็คือเป็นขั้วอันดับนั่นเองเห็นไหมแต่ครับจุดต่ำสุดนะครับของเราเนี่ยมันจะให้ค่าอีกค่าหนึ่งมันเรียกว่าอะไรค่าต่ำสุดครับ ค่าต่ำสุดครับค่าต่ำสุดนะครับให้ตอบค่า k อย่างเดียวครับก็คือค่าอะไรค่า y นั่นแหละโอเคไหมหรือ x y ก็คือตอบค่า y เช่นครูบอกว่าจุดต่ำสุดของคือจุดไหนจุด2กับ3โอเคปะหมายความว่า x เป็น2 y เป็น3ดังนั้นครับค่าอะไรค่าต่ำสุดตอบอะไรตอบ3นั่นเองครับประมาณนี้นะครับทีนี้ครับนอกจากพาราโบลานี้ครับมันจะมีอีกตัวหนึงที่ต้องรู้นะครับคือแกนสมมาตรแกนสมมาตรครับไอตัวแกนสมมาตรคืออะไร อีกตัวนึงที่ต้องรู้ก็คือคำว่าแกนสมมาตร แกนสมมาตรนะครับก็คือถ้าปกติแล้วแกนสมมาตรคือแกนที่มันเนี่ยมันแบ่งเส้นที่มันแบ่งรูปสองรูปไม่เท่ากันใช่ไหมเช่นเดียวกันครับแกนสมมาตรคือแกนที่มันแบ่งพาราโบลาให้เท่ากันโอเคไหมในที่นี้ครับแกนสมมาตรก็คืออะไรแกนที่ครับแน่นอนครับจุดยอดอยู่ไหนแกนสมมาตรต้องผ่านจุดยอดครับดังนั้นเราตอบได้เลยครับว่าแกนสมมาตรคืออะไรคือเส้นตรงครับเส้นตรงอะไรเส้นตรง x เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับค่า h ครับโอเคไหมเช่นเมื่อกี้ของเราคือ2ใช่ไหมดังนั้นแกนสมมาตรคือ x เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ2นั่นเองโอเคไหมเหมือนกันทุกอย่างเลยครับในพาราโบลาอะไรพาราโบลาคว่ำครับแต่อะไรครับถ้าเป็นคว่ำใช่ไหมถ้ามันเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับมันจะได้ว่าจากอะไรจากจุดนี้ครับมันกลายเป็นจุดอะไรจุดสูงสุดแทนครับ โอเคไหมจะกลายเป็นจุดสูงสุดแทนก็คือจุดอะไรจุดให้ตอบเป็น HK เนาะดังนั้นครับถ้ามีจุดสูงสุดมันเลยให้ค่าสูงสุดเราด้วยครับ เปลี่ยนภาษาแป๊บอะค่าสูงสุดด้วยครับโอเคไหมค่าสูงสุดให้ตอบค่า k ครับโอเคไหมแล้วแกนสมมาตรล่ะแกนสมมาตรก็เหมือนกันครับก็คือแกนสมมาตรเราก็ใช้อะไรครับใช้ค่าอะไรใช้ค่า h ครับในการตอบถูกไหมแต่ว่าตอบต้องตอบเป็นไงตอบเป็นสมการเส้นตรงเนาะมันเรียกว่าแกนสมมาตรเป็นไงครับx เท่ากับ h โอเคไหมเช่นครูบอกว่าตรงนี้คือจุดลบสองกับลบสามโอเคไหมดังนั้นค่าสูงสุดเราคือเท่าไหร่คือลบสองแต่อะไรครับแกนสมมาตรคือแกนสมมาตรเอ้ยลบสามเนาะแกนสมมาตรคืออะไรแกนสมมาตรของเราคือ x เท่ากับลบสองนั่นเอง ได้ไหมประมาณนี้นะครับ เสร็จนะครับทีนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับที่เราต้องรู้นะครับคือปกติสมการทั่วไปครับสมการทั่วไปของพาราโบลานะครับที่เราจะเรียนนะครับจะมีตัวนี้นอกจากตัวนี้นะ นอกจากสมการนี้แล้วนะครับ นอกจากสมการนี้แล้วนะครับเราจะมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือสมการนี้ครับ คือไอตัวนี้ครับคือรูปทั่วไปแล้วใช่ไหมมันยังมีหน้าตาของพาราโบลาอีกหลายแบบมาก เช่นครูยกให้ดูเนาะคือ f(x) นะครับเท่ากับ ax กำลังสอง f(x) นะครับเท่ากับ ax กำลังสองและบวก k f(x) นะครับเท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองนะครับแล้วก็ f(x) นะครับจะเท่ากับตัวของ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองและบวก k ครับ โอเคไหมยังไงมาดูนะนักเรียน เช่นข้อนี้นะครับ นี่เนาะหน้าตาแบบนี้เนาะทีนี้ครับไอตัวที่สำคัญของเรื่องนี้ครับคือค่า a ที่อยู่หน้า x นะครับค่า a ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปร x กำลังสองโอเคไหมหรือพอจัดรูปเสร็จค่า a ก็คือตัวนี้โอเคไหมa เนี่ยครับมันจะบอกอะไรเรา a จะบอกลักษณะของกราฟครับถ้ากราฟเป็นไงถ้ากราฟหงายนะครับค่า a จะเป็นบวกครับ โอเคไหมก็คือ a เป็นไงเป็นบวกคืออะไร a เป็นไงa มันมากกว่าศูนย์นั่นเองคือ a เป็นอะไรเป็นบวกโอเคไหม a เป็นบวกจะได้พาราโบลาอะไรครับพาราโบลาหงายโอเคไหม a เป็นบวกจะได้พาราโบลาหงายนะครับทีนี้ตัวนี้ครับถ้า a เป็นลบครับ a เป็นลบ a เป็นลบหมายความว่า a เนี่ย a น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหม a น้อยกว่าศูนย์จะได้พาราโบลาอะไรครับจะได้พาราโบลาคว่ำครับโอเคไหมก็คือ a เป็นไง a ติดลบนั่นเอง โอเคไหมได้พาราโบลาคว่ำครับ โอเคไหมเช่นอะไรเช่น ลบ3คูณ x ลบ4ทั้งหมดกำลังสองบวก k บวก2เนี่ยเห็นไหมค่า a คือไงค่า a คือตรงนี้ครับรู้เลยว่าเป็นพาราโบลาอะไรพาราโบลาคว่ำครับแต่ถ้าเกิดว่าได้อะไร ได้3แบบนี้3คูณกับ x ลบ4ทั้งหมดกำลังสองบวก2รู้เลยว่าเป็นไงครับได้พาราโบลาหงายเพราะค่า a เป็นบวก โอเคปะ ประมาณนี้นะครับทีนี้ครับในการหาจุดยอดนะครับเราจะมีทริคครับคือเราจะรู้ทันทีว่าจุดยอดของมันคืออะไรครับ จากพาราโบลาเนาะถ้าเป็นพาราโบลาที่หน้าตาแบบนี้ครับแบบ x กำลังสองเนี่ยจุดยอดจะอยู่ที่จุด00ครับโอเคไหมถ้าเป็นหน้าตาของ a กำลังสองบวก k ครับจุดยอดจะอยู่ที่จุด0 k ครับแล้วถ้าเป็นหน้าตาของa คูณกับ x ลบ h กำลังสองนะครับจุดยอดจะอยู่ที่จุด hk นะครับนักเรียนดูนะครับไอ้ตัวนี้สำคัญมากเลยตัวนี้มันเป็นลบ k ให้ตอบค่า k โอเคไหมแสดงว่าไอ้ลบ h ให้ตอบค่า h แต่ถ้าเกิดในสมการมันเป็นบวกนะครับให้ตอบอะไรตอบลบ h แทนโอเคไหมมันคืออะไรครับมาดูเนาะมันคือแบบนี้ครับเช่นx บวกด้วย h ทั้งหมดกำลังสองจริงๆแล้วมันคืออะไรมันคือ h มันคือ x นะครับบวกด้วยลบ h นั่นเองโอเคไหมเปลี่ยนดีกว่า h บวกด้วยอะไร คือจากสมการมันคือ x ลบ h กำลังสองใช่ไหมเช่นบวกว่า x บวก2แบบนี้แต่ที่ตรวจให้มา x บวก2 x บวก2มันคืออะไรมันคือ x ลบด้วยลบ2โอเคไหมดังนั้นค่า h คือเท่าไหร่ครับคือลบ2ประมาณนี้เนาะ ดังนั้นนะครับข้อนี้นะครับ อ๋อขอโทษนะครับข้อนี้ตอบ0 k h h h 0นะครับแต่ถ้ามีหน้าตาที่บวก k ห้อยมาแบบนี้นะครับจะตอบว่าจุด hk ไอ้ตัวนี้ครับคือสำคัญมากเราใช้บ่อยที่สุดแล้วโอเคเนาะ ทีนี้หนูมาดูนะเนาะวิธีนี้ครับมันเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่หนูสามารถหาจุดยอดได้ก็คือการจัดรูปตัวนี้ให้อยู่ในเป็นรูปแบบนี้โอเคไหมคือการจัดรูป แต่ไอตัวของ ตัวนี้ครับถ้าจัดรูปปุ๊บตอบได้เลยโอเคไหมแต่จริงๆแล้วนะครับมันจะมีสูตรหนึ่งที่เราสามารถ หาค่าจุดยอดได้เลยจากการใช้สูตรครับคือสูตรนี้ครับ คือหาจุดยอดเนาะ อืม อะจุดยอดจุดอะไรจุด HK ใช่ปะHK เนาะสูตรมันก็คือครับแบบนี้เลยครับ HK นะครับจะเท่ากับ ลบ b ส่วนด้วย 2a ครับกูเปลี่ยนสีปากกาดีกว่าสีไม่ชัด ได้ว่า ลบ ลบอะไร ลบ b ส่วนด้วย 2a ครับ แล้วก็อะไรครับ อีกตัวหนึ่งคือหาค่า k เนาะก็คือ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a ครับ มาจากไหนครับ มันมาจากสมการตั้งต้นเลยเห็นไหมนี่ค่า a ค่า b ค่า c อยู่นี่เนาะ a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กำลังสองส่วน b คือค่าสัมประสิทธิ์ตัวแปร x แล้วก็ c ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวเนี้ยตัวหลังสุดก็คือจริงๆแล้วมันเป็นสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กำลังศูนย์นะครับ ทีนี้ดูนะนักเรียนอะเช่น ตัวอย่างข้อนี้ครูบอกว่า f(x) มันเท่ากับ x กำลังสองลบ 4x แล้วก็ลบ5เนาะมาดูนะครับ มันได้อะไร a เท่ากับเท่าไหร่ หา a ก่อน a เป็น 1 b เป็นเท่าไหร่ b เป็นลบ4และ c เป็น5โอเคไหมใช้สูตรเลยครับ ข้อที่ 1 หา h ก่อน ได้อะไร h มันเท่ากับอะไรนะ ลบ b ส่วนด้วย 2a ใช่ไหมจึงได้ว่า ลบ b คือลบ b คือลบ4ใช่ไหมส่วนด้วยอะไร2คูณ a a เป็น1เขาตอบเท่าไหร่ ลบลบเป็นบวกตัดกันเหลือเท่าไหร่เหลือ2โอเคไหมดังนั้นจุด K จุดอะไรจุด H เราคือจุดที่2โอเคไหมครับไปหาต่อครับหา K K คืออะไร K คือสูตรอะไรนะ4คูณ A คูณ C โอเคไหมหรือ 4AC นั่นเอง 4AC มันได้ว่าอะไรลบกับ b กำลังสองโอเคไหมมันจึงได้ว่า ส่วนด้วยอะไร 4a โอเคไหมแทนค่าอะไรครับ4คูณ1คูณกับลบ5และคูณได้ลบกับอะไรลบ4กำลังสองส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย2คูณ1โอเคปะมันเท่ากับเท่าไหร่4คูณลบ5คูณ1ได้ลบ20โอเคปะลบ4กำลังสองมันได้16ก็กลายเป็นลบ16ส่วนด้วยเท่าไหร่ส่วนด้วย2มันได้ว่าเป็นลบ36ส่วน2ได้ละ อ๋อมัน 4a นี่สูตรมัน 4a ใช่ไหมก็ส่วนด้วย4ตัดกันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบ9โอเคไหมเราจึงได้จุด h ก็คือ2จุด k คือ9ดังนั้นนะครับจุดยอดของข้อนี้คือจุด hk ใช่ไหมเราจึงได้ว่าจุดยอดครับ ของอะไร ของ สมการอะไรครับ f x เท่ากับ x กำลังสองลบ 4x ลบ5มันเท่ากับเท่าไหร่จุดสองกับลบเก้านั่นเอง แต่เราไม่จำเป็นต้องไปหาหมดนะครับ เราหาไง เราแค่เอาตัวของจริงๆแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวจำตัวนี้เลยก็ได้ครับ เราแค่อะไร เราแค่ใช้จำตัวเดียวครับ ก็คือตัวหน้า หนูหาค่าของอันนี้ได้แล้วใช่ไหม หาค่าของ h ได้แล้วครับ เราเอาไปแทนค่าในสมการได้เลยครับ เช่นสมการ f(x) มันเท่ากับเท่าไหร่นะ x กำลังสองลบ 4x ลบ5ใช่ไหมเมื่อหนูได้ค่า h มาแล้วเนี่ย หนูสามารถเอาไปเป็น f 2ได้เลย โอเคไหม f 2ได้ว่า2กำลังสองลบ4คูณ2และลบกับ5เสร็จปุ๊บทำไงครับ หนูแทนค่าเสร็จหนูได้เลยครับ ก็คืออะไร ได้อะไร4ลบอะไร ลบกับลบ2โอเคไหมก็กลายเป็นลบ8แล้วก็ลบ5สุดท้ายตอบเท่าไหร่ ตัดเหลือลบเก้าเห็นไหมสุดท้ายหนูก็ได้ขั้วดับอะไรขั้วดับลบสองเอ้ยขั้วดับสองกับลบเก้าครับ สองกับลบเก้าเหมือนกันครับ อันนี้คือจุดยอดของมันโอเคไหมง่ายเหมือนกันเลยเนาะทีนี้หนูครับมาดูครับตัวอย่างการเช็คเนาะเหมือนข้อนี้ว่า f(x) มันเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ x ลบสามกำลังสองบวกสองโอเคไหมหนูรู้เลยครับว่าเห็นปุ๊บค่า a คืออะไร a คือหนึ่งหนึ่งเป็นอะไรหนึ่งเป็นบวกเพราะได้พาราโบลาอะไรครับพาราโบลาหงายโอเคไหมหาจุดยอดครับจุดยอดคืออะไร ยอดคืออะไร h k ใช่ไหมนี่ไงตอบอะไรตอบจุดสามกับสองโอเคไหมพาราโบลาหงายครับหงายให้ค่าอะไรเรา หงายให้ค่าอะไรเราครับให้ค่าต่ำสุดใช่ไหมค่าต่ำสุดนะครับให้เอาค่าอะไรมาตอบครับ ค่าต่ำสุดนะครับไม่เอาค่า y มาตอบงั้นตอบเท่าไหร่ตอบสองทีนี้แกนสมมาตรล่ะ แกนสมมาตรตรงไงแกนสมมาตรให้ตอบ x เท่ากับ h นึกออกไหมก็คือ h เท่ากับเท่าไหร่ h เท่ากับ สามนั่นเองประมาณนี้นะครับf x ครับเท่ากับ อะไรดี ลบสามคูณกับ x บวกสองกำลังสองแล้วลบสามทำไงอ่ะ หนูจำได้ไหมครับว่าจริงๆสูตรมันคือ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ k ใช่ปะหนูเห็นไหมข้อนี้รู้เลยว่าเป็นพาราอะไรพาราโบลาคว่ำครับเพราะว่าเป็นไงอ๋อหน้าตาของกราฟประมาณไหนหน้าตาของกราฟนะครับจุดสองสามอยู่นี่เนาะสองสามพาราโบลาคว่ำหน้าตาของกราฟอยู่แบบนี้เนาะครับโอเคเนาะทีนี้ดูนะครับตัวนี้มันเป็นอะไรมันเป็น พาราโบลาคว่ำใช่ไหมทีนี้จุด HK เห็นไหมแต่บังเอิญครับในสูตรมันเป็นบวกได้เป็นลบถูกต้องไหมแต่เป็นบวกตัวนี้เห็นไหมครูสอนไปแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรจริงๆมันคืออะไร x ลบด้วยลบสองดังนั้นค่า h คือเท่าไหร่ h ก็คือลบสองจุดยอดก็เลยมันอยู่ที่ไหนครับจุดลบสองโอเคไหมอีกตัวหนึ่งตัวนี้มันเป็นอะไรมันเป็นคือ k ใช่ไหม คือ k แต่ว่ามันเป็นบวกเป็นลบมันหมายความว่าอะไรมันคือบวกด้วยลบ3นั่นเองดังนั้นค่า k ก็คืออะไรคือลบ3ดังนั้นจุดยอดของพาราโบลานี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ลบ2กับลบ3โอเคไหมพาราโบลาอะไรครับพาราโบลาคว่ำให้ค่าอะไรเราครับค่าสูงสุด โอเคไหมสูงสุดตอบค่า y ครับก็คือลบ3ทีนี้ตอบครับแกนสมมาตร แกนสมมาตรครับตอบอะไรตอบเส้นตรง x เท่ากับอะไรครับค่า h ก็คือค่า x นั่นเองก็คือลบ2ครับ เสร็จหน้าตาของกราฟครับอยู่ที่2ลบ3อยู่นี่เอ้ยลบ2ลบ3หน้าตาพาราโบลาหงายครับประมาณนี้เนาะครับ โอเคไหม ได้เนาะทีนี้อีกมาอีกตัวนึงครับก็คือการจัดรูปครับเช่นข้อนี้เขาบอกว่าครูเอาใช้โจทย์ข้อเมื่อกี้เนาะก็คือค่าที่เราแทนค่าหาค่า y ไปมาดู จัดค่าครับจัดรูปครับจัดรูปเพื่ออะไรเพื่อให้ได้สมการไอ้ตรงเนี้ยให้ได้สมการ ax เท่ากับตรงนี้เห็นไหมคือเดิมมันมาเป็นสมการแบบนี้ครับ x กำลังสองลบ 4x ลบ5ใช่ไหม เราต้องการจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบของอะไรของ a คูณกับ x ลบ h กำลังสองบวก k เพื่ออะไรเพื่อหาจุดยอด hk นั่นเองโอเคไหมจะยังไงดูนะไอ้ตรงเนี้ยครับตรง x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองมันคือกำลังสองอะไรกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งปกติมันเป็นแนวหน้าอะไร หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมันคืออะไรครับมันคือหน้าอะไรหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองโอเคไหมทีนี้จัดรูปจากไหนครับจัดรูปจากนี้ครับ มันจะได้ว่า x กำลังสองลบใช้สูตรเดิมมันก็คือหน้ากำลังสองใช่ไหมก็ได้ว่าหน้ากำลังสองครับเป็นหน้ากำลังสองลบกับอะไรสองสองคูณกับหน้าครับหลังครับหลังเนี่ยครับคือตัวปัญหาครับ หลังเนี่ยครับคือตัวหลังที่ต้องหาว่ามันคืออะไรครับ โอเคไหมดังนั้นหลังครับคืออะไรหลังก็คือตัวเลขที่เราใส่ลงไปครับแล้วทำให้ก้อนนี้ครับมีค่าเท่ากับลบ 4x ครับโอเคไหมคือมีค่าเท่ากับก้อนตรงกลางข้างบนซึ่งมันคืออะไรตัวนี้มันคืออะไรละเห็นไหมลบ2ละมันคือคูณอะไรคูณอะไรเข้าไปคูณ2ครับดังนั้นหลังก็คืออะไรหลังก็คือ2เราเลยบวกหลังกำลังสองครับเห็นไหมแต่ไอตัวนี้ครับมันไม่ได้อยู่ในสมการใช่ไหมเราบวกเพิ่มเข้ามา ดังนั้นต้องไงลบออกไปด้วยครับก็คือลบ2กำลังสองไปด้วย โอเคไหมเสร็จรู้ทำไงต่อ เสร็จรู้ทำไงต่อ บวกเสร็จเป็นไงก็เอาตัวนี้ลงมาครับก็คือลบ5โอเคไหมเสร็จแล้วครับสมการตัวนี้ครับเราจึงได้ว่าเห็นไหมครับหน้ากำลังสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมมันได้อะไรครับหน้าลบ หลังทั้งหมดกำลังสองนั่นเองเห็นปะข้างหลังครับยังคงอยู่นะครับยังไม่ทิ้งนะครับลบอะไรลบสองกำลังสี่เอ้ยลบสองกำลังสองมีค่าเป็นสี่และลบกับห้ามันจึงได้อะไรครับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองแล้วเป็นไงลบกับอะไรลบกับ9เห็นปุ๊บรู้เลยว่า fx เท่ากับอะไรลบเอ้ย x ลบสองทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบเก้ารู้ปุ๊บเลยว่าเป็นพาราโบลาอะไรครับพาราโบลาหงายครับเพราะว่าอะไร a เท่ากับอะไรเท่ากับ1เป็น บวก โอเคไหมนี่ a อยู่นี่ a เป็น1เนาะเสร็จครับเป็นไงต่อครับ หาจุดยอดครับ จุดยอดคืออะไร จุดยอดคือจุด hk เห็นไหม hk คือเท่าไหร่คือตัวแรก h ก่อน h ก็ตอบ2เลยใช่ไหมแต่ k จริงๆมันต้องบวก k ใช่ไหมก็มันไงก็บวกด้วยลบ9อย่างนั้นก็ตอบลบ9เห็นไหมครับ ตรงไหมกับที่เราหาเมื่อกี้ว่าจุดยอดคือจุดลบ9อยู่ไหนละเมื่อกี้อยู่ไหนละนี่เห็นไหมตรงเลยเห็นไหมครับ วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันครับ วิธีการหาจุดยอดแบบการจัดรูปครับ โอเคนะครับสำหรับพาราโบลาก็มีประมาณนี้ครับ